มอมอม้าสระอีรอเรือไม้เอกสระอา มิรา
อ่ะสลับคู่เลยสลับคู่เลยใครทำ
ต่อเนี่ย
แจ็คต่อค่ะ
นั่งนั่ง
เดี๋ยวไปเอาไปเอามา ไปโอนตังค์
ครั้งแรกที่จะสอนเรื่องนี้ใช่ไหม
เออ
อ้าวนี่ไงให้พี่อ้อมสอนต่อไป
อะไรอะลบ
พี่อ้อมสอนต่อ ต่อไหมแต่คือ
ลบแล้ว
ไม่เขาไลน์มาบอกแล้วเดี๋ยวไปเอาใบ
เราไปเอาเท่าไหร่อ๋อโอเคโอเคลบ
เอาอีกสองสองท่าแค่นั้นแหละเสร็จละ
มา
เสร็จในท่านี่เดี๋ยวจะเก็บเตียงพับเตียงสลบละเดี๋ยวจะมอบตอนนี้
เดี๋ยวให้หมออ้อมพี่หมออ้อมทวนถ้าจะจะสลับคู่กันทำท่าเมื่อกี้
อ่ะใครใครหุ่นไปไหน หุ่นไปไหนละหุ่น
พี่เชษ
ไปค่ะ
คุณเบ
คนนั้นไปไหนล่ะ
ที่กำลังเข้าห้องน้
เยี่ยวแตก
นั่งไหนนั่งกลางมานั่งนี่
นี่ก็ได้ค่ะตรงไหนหันชาติ
ำอันนี้ก็ได้
ตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้
ตรงไหน
นะตรงไหนก็ได้
ไงคนนั่นเนี่ยเสื้อสีม่วงก็ได้เสื้อสีม่วงมานั่งเลย
อ่ะมาพี่
พี่น้องจะเอา
เป็น
พี่น้อง
เป็นคนหันหน้ามาฝั่งนี้ค่ะพี่
เนี่ยฟิตเนสไง เล่นอกกลางเยอะ
ท่าแรกค่ะอังคูไบมา
อังคูบาย
อ่ะ หนึ่งสอง
ไหลมาเทมา
สามออกออกหนึ่งสองสามอ่ะนั่งลงยองยอง
มือนี่จะกะมายกนี่ก่อนนะ
อ๋ออันนี้ไม่
เอาจะยกก่อน
ยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน
อ่ะ
แบะแบะ
หมอนะคะ หมอขาซ้ายอยู่ข้างหน้านะคะ จับมือคนไข้ที่ข้อมือหันไปข้างหน้านะคะ อย่างง้มลง รู้จักง้มลงไหมคะเออแบไว้ มือขวาหมอสอดใต้รักแร้นะคะ เห็นข้อพับใช่ไหมคะอ่าเอามือเขาไว้ที่ข้อพับเรา แล้วจับท่างามๆหน่อยค่ะหนึ่ง
เข้าไปในหน่อย
เข้าเข้าไปในหน่อยนะคะ ชิดราวนมเลยหนึ่งสองสามดึงค่ะ โอเค ดึงเป็นแล้วนะ
นั่งย่อๆ
ดึงเป็นนั่งม้าค่ะ นั่งม้านั่งชักโครกนิดนึงนะคะ
จับ
วางมือคนไข้
ศอกนั่นเราจัดหัวไหล่นั่นเลยเลยศอกไปหน่อยจับเลยศอก
จับเลยสอบจับลักษณะนี้นิ้วโป้งอยู่ข้างบนนะคะหนึ่งสองสามดึงตรงค่ะ ตรง บิดออก
ไข้หนังนั่งหลังตรง
คนไข้หนังหลังหลังตรงกว่าหลังตรงมองหน้าอ่ะบิดออกดึง บิดเข้าใน ดึงนะคะอ่าเอาใหม่ดึงตรงหนึ่งดึงหน้า บิดนิดนึงดึง บิดหลัง ดึงตรงโอเค จากนั้น
ๆมาอันนี้
ค่ะเก้าสิบองศา
แบกแบกกันเมื่อกี้ไม่ได้แบกแบก
อ๋อแบกนะคะ เห็นข้อศอกคนไข้ใช่ไหมคะ เรานั่งค่ะหมอนั่งนั่งท่าม้า
ให้
เอ้ยหัวหัวอะไรคะ
ข้อศอก
หัวข้อศอก
ให้เลยหัวไหล่
เลยหัวไหล่เรา พอเลยปุ๊บนะคะ มือมือหมอประสานเห็นข้อต่อไหมจับข้อต่อหัวไหล่คนไข้ก่อน แล้วนิ้วก้อยวางบริเวณข้อต่อนะคะ แล้วก็หนึ่งสองสามดึงค่ะ ดึงเบาๆเออ เราใช้แค่ข้อต่อ
คนใหม่ติดยกไม่ขึ้นต้องเบาๆหน่อยนะอ่า
หนึ่งสองสามแค่นี้ค่ะ โอเค จากนั้นนะคะ
เห็นป่ะ ดึงข้างหลังกดไปหน่อยหนึ่งแขนไปหน่อยที่เหมือนกับเรานวดไทยนั่นแหละเรายกมือกดกระแทกไปหน่อย
อ่ะดึงข้างหลัง จับ อ่ะ มือคนไข้ตรงนะคะ เราจับบริเวณอะไรคะ ข้อมือลงจากข้อมือนิดหน่อยนะคะเก้าสิบองศาชิดติดหูคนไข้มองตรงนะคะ อย่าให้คนไข้งุ้มคอลง มือขวาของหมอจับบริเวณสะบัก กดปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
หัวไหล่ด้วยหัวไหล่ด้วย
อ่ะหัวไหล่ด้วย ปึ๊กปึ๊กโอเค
กอดอกอย่างเงี้ย
จากนั้นกอดอกนะคะ มือ ซ้ายคนไข้นะคะ
คุกเข่าก็ได้คุกเข่าขึ้นมาเลย
จับบริเวณอะไรคะ บ่า บ่าขวานะคะ ตั้งเก้าสิบองศา หมอตั้งเข่าซ้ายขึ้นมานะคะ เพื่อจะไม่ล้มค่ะ เพื่อตัวเองจะไม่ล้ม มือประสานไปที่ข้อศอก
เอาหน้าเอาหน้าอกหน่อยขยับลงหน่อยเรา
ฮะ
หน้าอกหน่อยเอาหน้าอก
นี่เหรอ
มันไว้ตัดหัวไหล่นะ ย่อย่อเข่าหน่อย เออเออเออ ประมาณหัวไหล่นะ
อ๋อ หมอนะคะ นั่ง เอ้บริเวณหัวไหล่อยู่บริเวณหัวไหล่เรา
อ่าใช่
อ่ะ
ย่อเข่า
ย่อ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 ลงนิดนึงย่ออีกเอาเอาก้นนั่ง
นั่งครับเออ
ก้นก้นก้นนั่งอะไรคะ
ส้นเท้า
ส้นเท้าตัวเองเออโอเคพร้อมยัง ลงแหมหน่อยลูกเออย่อย่อ
ตัวเราเองนะ
หัวไหล่เขาจะอยู่บริเวณหัวไหล่เราหนึ่งสองสามดึงตรงค่ะหนึ่งสองสาม
หนักลง
ลงค่ะ ลงหนีบชิดหนีบ
ยกขึ้น ยกขึ้น
ยกขึ้นหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เฉียง
สไลด์ข้าง
สี่ห้าองศา
สี่สิบห้าองศาหนึ่งสองสาม
มากระแทกไหล่เรา
โอเค แล้วก็ท่านี้เหรอ
อ่ะก็ได้แล้ว
อ่ะ
ขึ้นอย่างนี้ก็ได้
แล้วก็พับไปข้างหลังอีกท่าหนึ่งนี่ท่าที่สามนะคะแถม ดึงหนึ่งสองสามโอเค
โอเคอ่ะ
จากนั้น
มาข้อศอกเลย
ข้อศอก
จับไป shake hand shake hand
ข้างนี้ไม่ทำทำทีละข้างเหรอ
shake hand
เขย่าเขย่า
เขย่าก่อน เขย่าเขย่าเขย่าถ้าเขาไม่เก่งนะคะ
หัวในโป้ให้ชี้ขึ้นนะตั้งขึ้นเลย
อ่าชี้ขึ้น
ตบขึ้นเลย
อุ้งอุ้งมือ ตบขึ้นปึก หมุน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 ตบ
อย่าเก่ง
ต้องแรงขนาดไหน
ปึก
อ่าอย่าเก่งอย่าเก่งอ่าแล้วก็
อ่าอย่าเก่งถ้าเนี่ยเราเช็คเขาก็คือหมุนหมุนถ้าเขาไม่เก่งปุ๊บตบขึ้นปึก
โอ้
ได้ยินไหม
ได้ยิน
ผ่านสอบผ่าน
ผ่านเอาอีก
โอเค
อ่ะ
ตึ้งหนึ่งไหม
ไม่พอแล้ว
แล้วอะไรต่อคะ
นิ้วมือได้ดีดันเราดัน
ผ่าน
อ่ะดึงนิ้วมือนะคะเราก็
ไหว
ไม่
เอียงตัวอย่าให้
มันต้องเอามือออก
พิษเข้าสู่ร่างกายเราดึงออกพิ้ว
อ๋อมืออยู่กับที่
ไปนู่นเลยด้านข้างเออเอา
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
เออ
หน้าต่าง
ดังแล้ว
อ่ะดัง
คือ มันต้อง
อ่ะโอเค จากนั้น
เช็คแขนดู
หลุด
ข้างไหน
เช็คแขน
กดลง
เช็คแขน
อาตั้งนะคะ โอ้ มีแรงมากๆเลย
โอ้ไม่มีแรง
อันนี้ก็โอ้ ไม่มีแรง
อ้าวสลับข้าง
สลับข้างค่ะ จำได้ไหม จำได้ได้ไหมคะ
จำได้
จำได้หมดเลย ง่ายมากๆเลย
ไม่ได้เลย
อังคูบอยว่ายน้ำอ่าหนึ่งสองสามไปค่ะ กวกเงินกวกทอง